พอทุ่งเราเสกสรรแปะขึ้นมาให้วลิตวลิตเตะอัดตรงนี้ชานนท์แล้วสิทธางัดต่อเรายังครองบอลและทำเกมกันไม่ได้นะครับ เป็นเวียดนามที่มาอีกแล้วพี่ห่วง ยังดักได้ของทางชัยพลชัยพลพัน อืมตรงนี้ผู้สินไม่ได้มองซะแล้วครับว่าชัยพลโดนเข้าช้านี่ บอลของเวียดนามอีกแล้วครับที่ ฮันมิน เห็นฮันมิน จะแหวก ทำชิงในช่องทางขวามีพื้นที่เลยครับ ขอเวียดนามนะครับ ความลีดึก ในกับฮือมินเลยครับ พอทะลุช่องโอ้ถึงด้วยพี่ห่วงพี่ห่วงมีเวลาหาเป้าแล้วครับย้อนมาที่จุดนัดพบกับตัน ยังโดนชัยพลมาขวางได้โอ้ทางขวามีสอง เอาหาจังหวะยิงมากระชอกแล้วปล่อยเอาเตะมุมครับ
แม่มาแต่ละชุดเนี่ยน่ากลัวจริงครับของฝั่งเวียดนามนะครับ โอ้โห ดูบอลขนานเส้นขึ้นมาตรงนี้ก็หลุดไปหมดนะครับ ทั้งเสกสรรรวมถึงวาริศเองก็ ไล่มาไม่ทันด้วยครับเขามีสองคนนี้ถ้าจังหวะเขาได้กันนี้เขาได้จบเลยนะครับเนี่ยโอ้โห
ลูกเตะมุม เริ่มมาเสาแรกโอ้โหตอนตอนต้นต้นเสาโอ้โห ว้าโอ้โหนึกว่าจะโดนแซงแล้วแต่ว่าเวียดนามยังแซงไม่ได้โอ้นะพวกเราจากบอลตั้งแต่ตรงนี้เนี่ยบอกว่าระสับระสายเลยครับ
โอ้โหจากลูกเตะมุมต้องบอกว่าแต่ละลูกน่าเสียวไส้เลยครับไปโขกเสาเต็มๆเลยครับจังหวะมงของเหงียนฮีมินครับ ขาตายไปแล้วนะครับสำหรับโพสมัน
ดูว่าเราจะตั้งเกมได้หรือยังทวันทวันวิทย์ ได้สด ได้สดแต่ <laughs> ไม่ได้ฟาว เขามาแล้วครับ เป็นนามมาที่เห็นทานานวางคาบ บอลลงพื้นตรงนี้เราซ้อนกันสองพี่ชายเคลียร์มา ได้แค่เคลียร์ครับยังตั้งเกมไม่ได้เราได้ทุ่ม อืม ว่า ไม่โดนแซงสองจังหวะตรงนี้นี่
สำหรับพี่ๆท่านใดสนใจเดิมพันฟุตบอลนะคะ
สำคัญมากครับ
เดิมพันขั้นต่ำเพียงสิบบาท
พระคุ้มครองเลยครับครับ
กำไรดีแน่นอน สำหรับฝากแรกนะคะ รับเลยเสื้อบอลทีมโปรดหรือเลือกรับ
สิทธา เราได้ทุ่มอยู่ บอลที่สิทธาแล้วครับ เลือกคณะเอามาไม่แม่น แต่บอกให้เวียดนาม เขาจะขึ้นเกม ไทซอน ไปตั้งที่พามลึกแล้วครับ แล้ว พามินพุก มาได้ยาวๆตะวันวิทย์ ตรงนั้นเนี่ยพลเอกโดนรุมอยู่นะครับ เป็นนามความมั่นใจมาเต็มครับ ชนบัก วางข้ามมา มาถึงเหงียนทานนานเอาลงพื้นได้ โยกโยกแล้วโดนนี้พิชิตชัยอาครับจังหวะของสิทธาแก้มา คณะข้างหลังตรงนี้เลือกมาที่ ยศกรก่อนยศกรยศกรอาครับดูว่าจังหวะอย่างนี้ได้สด จังหวะวิทย์ว่ายังได้อยู่ หาจังหวะใหม่ ย้อนมา ไม่ได้แล้วครับวาลิตโอ้ตัวโตมาไม่ได้จบของเรา แล้ว เวียดนามจะเดินหน้าแล้วครับ เหงียนทานนาน ตั้งที่เหงียนฮึมินแล้วครับ เข้าสู่ช่วงสิบห้านาทีสุดท้าย ว่าเขาแก้เกมมา ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ทีมซังซิกนี่ในครึ่งหลัง ไทซอน ลงตั้งที่เหงียนฮือมินแล้วครับ เหงียนฮัตมิน ทะลุช่องโอ้เราไม่ขึ้นว่าทะลุมาอย่างนี้วลิตวลิต ยังทันครับยังแก้ไขทันแล้วได้ฟาวล์โดนดึงไว้แล้วครับ ว่าบอกแต่ช่องง่ายๆโอ้โห
โอ้โห สองทีแล้วนะครับในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยโดนแทงทะลุแบบ นิ่มๆมาเลยครับโอ้โหในพื้นที่การรับผิดชอบของเสกสรรลาตรีแล้วก็วริชชูทองนะครับสุดท้ายต้องมาวิ่งตามแก้
บอลของ โอ้โห เริ่มเดินกันแล้ว
ไม่มีใครขยับอืม
ชานนท์ แต่ว่าอย่างไรดี ไม่มีใครขึ้นได้เห็นเลยครับ ขวางมา พิชิตชัย เสกสรรอารมณ์พื้นได้ชิงกันกับสิทธาเสกสรรครับโดนร่วงอยู่คุณจะไม่ว่าอะไรครับตรงนี้สิทธาบีบ เขาแก้แล้วแก้มาได้ด้วยเสกสรรชะลอไว้ เนี่ยครับเขามีเขามีตัวโล่งนะครับทำให้เราไล่ไม่จน เขาถึงขวาแล้ว พามินพุก ไหลต่อตันตัน ไทซอนอืม เหงียนฮือมิน มีตัวขยับไม่เปิดครับให้เหงียนชวนบักวางวางข้ามมาหา พีห่วง มีตัวเติมมาครับ เติมแล้วเปิด ติดชานนท์จังหวะสองยศกรเก็บได้ เก็บแต่คนเดียวยศกรนะปั๊มมาได้ข้างในมีเห็นแล้วครับเห็นชวันวิทย์หาเขาลูกนี้ ว่าเขาออกมาตามตุงเกียน ออกมา เอาขึ้นเกมใหม่ เหยียนชวนวิก ขึ้นที่ไทยซอนแล้วครับเหยียนไทยซอน มีพื้นที่ว่าเขายืนมีพื้นที่ได้บอลเล่นตลอดครับ ตานนานทางขวาเติมขึ้นมา พามินพุก เล่นกับเหยียนทานนานนะครับ ไต่ทำทางได้ช่องอืม หลอกชอนี้ไม่ได้แต่ตัวสองเปิดไม่ได้ตรงนี้ พิชัยชัยพลเคลียร์มา แล้วโอ้โห จังหวะ ว่ากระโดดเล่นตรงนี้เราได้ฟาวล์นะครับ
จังหวะคณะโดน เบียดจากด้านหลังนะครับ
ดีขาไม่ปะพื้น
ครับ ต้องดูว่าโค้ชวังจะจะมองถึงการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นชุดต่อไปยังไงครับ
อืม
ศิรภพ ที่จะลงสนามมานะครับรวมถึงสิบเจ็ดคือยศกรนาฏสิทธิ์นะครับ ธนกฤษด้วยอืม เอาลูกสดลงมาแล้วละครับเพราะว่าด้านบนของเราก็ดูจะแผ่วไปเยอะมากแล้วนะครับ
อืม บอลฉลับมาก็ คือมินเปิดสวนเลยครับชานนท์ เล่นเอง เล่นกับพิชิตชัยแล้วครับ ช่องนี้เจ้ากรชิงสิทธา คณะ ชัยให้เข้าวันวิทย์ก็ ยังไม่ได้จังหวะครับ บอลทุ่มของเรา พลเอกทุ่มมาตั้ง ข้างหลังชัยพล แรงไป แรงไป จะเปลี่ยนตัวหาครับ คนเข้าให้แล้วคนออกเป็นคณะคนหนึ่ง
พักคณะเสกสรร แล้วก็สิทธาครับ ธนกฤษศิลภพแล้วก็ ยศกร มีจังหวะ ที่เขาน่าจะได้ประตูนะโอ้โหจะมุงชนเสาเต็มๆครับเหงียนฮิมิน โอ้โหไม่งั้นจะขึ้นนำสามสองแล้วก็ยุ่งเลยครับ
ทศกรบุรพาทศกร โยกโยกแล้วเปิดเปิดมาเขาสกัดเข้ามือโอ้โห แล้ว ตามทุงเกียน ออกเร็วไม่ได้ครับ เป็นพามรีดึกนะครับที่สกัดมาเนี่ย บอล ฮัตมิน ย้อนให้ตานทุงเกียน <laughs> ไม่มี ของเราคน คนเอกไล่ เขาได้บอลอยู่ครับที่ เหงียนทานนานตรงนี้ โอ้หนีมาได้อยู่เราช่วยกันรุมแล้วเข้าเรีย